สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่า เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับไลฟ์ของอาบริษัท My Cosmetic นะครับ หรือ My Sunscreen ที่เรารู้จักกันทางด้าน Facebook นะครับผม ก็วันนี้ หกโมงเย็นของวันที่หนึ่งนะครับ พฤศจิกายนนี้ใกล้จะสิ้นเดือนแล้ว เออสิ้นปีแล้วด้วยซ้ำนะครับ ไม่ใช่สิ้นเดือน สิ้นเดือนผ่านไปแล้วเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน มีใครไปเที่ยวอะไรกันหรือเปล่าเอ่ยนะครับ เมื่อวานเป็นทั้งวันลอยกระทงแล้วก็วันฮาโลวีนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพครับผม ก็สู้นิดหน่อยกับเรื่องแสงไฟเนาะ เป็นแสงไฟที่ ตอนนี้อยู่ที่โรงแรมแล้วก็มันก็แปลกๆนิดนึงที่มันก็ผ่าตรงกลางหัวเลยนะครับ เอ่อ แต่ยังไงก็แล้วแต่ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าของทุกๆเดือนนะครับ เราก็จะมาคุยมาพูดคุยกันนะครับ ถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัท ไมล์ นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่ยังอยู่นะครับ อาจจะถึงปลายปีเลยสิ้นปีเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็คือซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องการลดความอ้วน ความการลดความอ้วนแล้วก็ควบคุมน้ำหนักนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่ เราคุยกันนะครับ มีทั้งเกร็ดความรู้แล้วก็วิธีการแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่เอาไปใช้ได้จริงนะครับ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าตอนนี้คุณมีน้ำหนักที่เกินอยู่แล้ว หรือว่า ยังไม่มีน้ำหนักเกินแต่อยากจะรักษารูปร่างให้ดีอยู่เสมอนะครับผม ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยเรามาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัท ไมล์ ก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้บริษัท ไมล์ ก็เปิดตัวมาผลิตภัณฑ์สามตัวนะครับ ตัวแรกก็คือน้ำตบกุหลาบนะครับ หรือว่า Rose อ่า Mineral Rose Water นะครับผม ที่เราใช้สำหรับเขาเรียกบำรุงผิวหน้านะครับ แล้วก็แก้ปัญหาผิวพรรณหลายอย่าง เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยกันทีละตัวนะครับ ตัวที่สองก็คือมาสตานะครับ ก็คือตัวแผ่นแผ่นที่ติดตาเนี่ย เพื่อที่จะแก้ปัญหาริ้วรอยนะครับ หรือว่าหมองการอาการหมองคล้ำ หรือว่าสภาพรอบดวงตาที่ไม่สวยงาม รวมทั้งมีประโยชน์สำหรับลูกในตาแล้วก็สายตาเราด้วยนะครับผม ตัวที่สามเนี่ยก็คือตัวมาร์กหน้านะครับ ก็คือเป็นเขาเรียก Leave on Mask ก็คือพอเราเราปกติมาสเนี่ยมันจะเหมือนหน้ากากใช่ไหมครับ ก็พอเราติดเข้าไปเนี่ยแล้วก็รอสัก สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที แล้วก็แกะออกนะครับ การทำทุกวันเนี่ยมันก็เสียเวลา แล้วก็เหมือนกับเขาเรียกว่ามันน่ารำคาญนะครับ เพราะว่าต้องอยู่นิ่งๆเฉยๆ เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ แต่อันนี้เราทำ Leave on Mask Leave on Mask เนี่ยก็คือเราเนี่ยสามารถทาลงไปบนผิวหน้าได้เลยนะครับผม แล้วก็นอนไปกับมันได้เลย มันก็จะค่อยๆซึมค่อยๆทำงานทั้งคืนนะครับ พอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ล้างน้ำด้วยโฟมล้างหน้าหรือสบู่ล้างหน้าปกตินะครับ แล้วก็บำรุงตามปกติได้เลยนะครับ มันก็จะ คอนเซปต์ก็คือ ใช้ก่อนนอนพอตื่นขึ้นมาปุ๊บก็สวยเลยนะครับอ่าตัวนี้คือ Live On Mask คราวนี้เรามีสินค้าสามตัวที่เปิดตัวออกมานะครับอ่าเราจะไล่พิธีละตัวนะครับเหมือนทุกๆครั้งนะครับตัวแรกเนี่ยก็คือตัวน้ำตบตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นสเปรย์นะครับแล้วก็ฉีดนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็ สำหรับตัวผมเองเนี่ยก็จะให้มันอยู่บนใบหน้าที่เป็นละอองไอตัวน้ำตบเนี่ยนะครับอยู่บนใบหน้าก่อนประมาณสามสิบวินาทีนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ปลายนิ้วนะครับค่อยๆตบลงไปเบาๆนะครับให้มันซึมเข้าสู่ผิวหน้านะครับแต่ไอที่มันเหลืออยู่ปลายนิ้วนะครับบางทีเนี่ยด้วยของผมเนี่ยจะจะตบที่คอด้วยนะครับก็จะฉีดห้าจุดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าจุดนะครับผมฉีดห่างประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยที่มันเป็นน้ำตบที่เหลืออยู่บนนิ้วเนี่ยก็ลูบขึ้น นะครับเพื่ออ่าเขาเรียกว่าแก้ปัญหาที่คอมันหย่อนคล้อยนะครับมัน มันมันมันเขาเรียกว่าอะไรหย่อนคล้อยเป็นริ้วรอยนะครับหรือว่าเป็นเหนียงนะครับก็สามารถยกกระชับใบหน้าและลำคอได้นะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยก็จะใช้นะครับหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วซับหน้าให้แห้งนะครับแล้วก็สเปรย์ต่อได้เลยนะครับพอทำขั้นตอนในการทำน้ำตบเสร็จแล้วก็สามารถทาครีมบำรุงหรือโลชั่นบำรุงต่อนะครับในตอนเช้าเนี่ยหลังจากทาโลชั่นบำรุงแล้วนะครับรอให้มันซึมซับให้ดีประมาณสามสิบวินาทีถึงหนึ่งนาทีนะครับก็ ทาครีมกันแดดต่อนะครับครีมกันแดดเนี่ยมีความสำคัญมากๆในชีวิตปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าแดดเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีมีมีความแรงสูงมากสมัยนี้เนาะเออแล้วก็มันทำลายผิวหน้าได้ได้มากนะครับมิฉะนั้นต้องปกป้องให้ดีนะครับอ่าอันนี้แล้วก็ส่วนตอนค่ำเนี่ยนะครับผมอย่าลืมว่าเราทาครีมกันแดดแล้วหรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยก็อ่าเขาเรียกว่ามีเครื่องสำอางอยู่บนใบหน้านะครับยังไงก็แล้วแต่ต้องล้างเป็นพิเศษหน่อยในตอนเย็นนะครับง่ายๆเลยคือตอนเย็นเนี่ยก็ต้องล้างด้วย น้ำมัน น้ำมันนะครับน้ำมันล้างหน้านะครับก็มีหลายยี่ห้อมากนะครับที่ เป็นน้ำมันล้างหน้าน้ำมันล้างหน้าเนี่ยดีที่ว่าเอา เขาเรียกว่า deep clean ก็คือมันจะเอาเครื่องสำอางหรือว่าสารเคมีที่อยู่บนใบหน้านะครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องสำอางการแต่งหน้านะครับครีมบำรุงบางชนิดแล้วก็ครีมกันแดดเนี่ยออกจากผิวนะครับโดยที่ไม่ทำให้รูขุมขนเนี่ยอุดตันนะครับ แก้การอักเสบได้ด้วยนะครับผม คราวนี้พอเรา ล้างหน้าด้วย คือลือวนหน้านะครับด้วยด้วยไอตัวน้ำมันล้างหน้าแล้วเนี่ยเราก็ ล้างหน้าออกด้วยสบู่ล้างหน้าหรือว่าโฟมล้างหน้าปกตินะครับให้ ให้ให้น้ำมันเนี่ยออกไปแล้วก็ไอสารที่ตกค้างเนี่ยออกไปนะครับเสร็จแล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะครับแล้วก็ฉีดด้วยน้ำตบด้วยเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนตอนเช้าละครับพอ ขั้นตอนน้ำตบเสร็จแล้วก็บำรุงผิวหน้าปกติด้วยโลชั่นหรือครีมนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีไอตัว Mask On แล้วเนี่ยไม่ต้องใช้โลชั่นหรือครีมเลยนะครับก่อนนอนพอน้ำตบเสร็จแล้วก็ใช้ตัว Mask หน้าเขาเรียก Leave On เนี่ยของบริษัท ไมล์ เนี่ยทาไปได้เลยนะครับผมก็มีทั้ง สารบำรุงนะครับที่ได้มาจาก ผลไม้พวกเบอร์รี่นะครับมีวิตามินต่างๆที่ดีกับร่างกายนะครับแล้วก็ดีกับผิวพรรณ มีสารต่างๆที่ให้ความชุ่มชื้นนะครับให้ความเต่งตึงนะครับ หน้าขาวใสนะครับ แก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับริ้วรอยนะครับผม มิฉะนั้นเนี่ยพอทาตัวนั้นไปแล้วก็สามารถนอนได้เลยนะครับหรือว่าจะทำกิจกรรมยังไงก็ได้ในช่วงค่ำนะครับก่อนนอน อพอนอนตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยคอนเซ็ปต์มันก็คือเอ้ยพอ leave on พอตื่นขึ้นมาแล้วหน้าก็เต่งตึงนะครับรูขุมขนก็ก็ชับลงนะครับแล้วก็ หน้าขาวใสนะครับเรียนเนี่ยเรียน อะไรนะเรียบเนียนมากขึ้นนะครับถ้าใช้เป็นประจำเนี่ยหน้าก็จะอ่อนเยาว์วัยขึ้นนะครับผมอ่ายังไงก็แล้วแต่อันนี้คือการใช้นะครับ ทั้งสามตัวนะครับอตอนนี้บางกลุ่มเนี่ยก็ได้เริ่มที่จะใช้ไอตัวมาร์กตาแล้วนะครับไอตัวมาร์กตาเนี่ย มันทำมาจากสมุนไพรธรรมชาติสามชนิดนะครับผม ก็มีตั้งแต่ เขาเรียกว่าไอตัวสารส้มสตุนะครับก็คือเป็นสารส้มที่ผ่านการ purify หรือว่าการทำให้บริสุทธิ์มากขึ้นแล้วนะครับผมมีปากเป็ดแดงนะครับแล้วก็มีน้ำมีมีมีขมิ้นอ้อยนะครับอีกตัวหนึ่งที่เราใส่ลงไปเพื่อให้มันอ่อนโยนต่อผิวแล้วก็เพิ่มการบำรุงเข้าไปด้วยก็คือตัว เขาเรียกน้ำน้ำกุหลาบนะครับเพื่อให้มันอ่อนโยนกับผิวนะครับกลิ่นของมันเนี่ยทำให้ เขาเรียกว่าผ่อนคลายนะครับแล้วก็ลดการอักเสบรอบดวงตานะครับดวงตาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหน้าต่างของหัวใจนะครับแล้วก็เป็นศูนย์เป็นเป็นจุดรวมของโงเ่เฮงใบหน้าด้วยนะครับส่วน ดวงตาเนี่ยเหมือนบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างนะครับแล้วก็คนเนี่ยจะดูอ่อนเยาว์ดูแก่ขึ้นหรือว่าเขาเรียกว่าดูสดใสไม่สดใสเนี่ยก็อยู่ที่ดวงตาด้วยเช่นกันผิวผิวผิวพรรณรอบดวงตาเนี่ยมีส่วนสูงมากนะครับปัญหาของผลิตของผิวพรรณรอบดวงตามีอะไรบ้างนะครับก็มีรอยตีนกาที่เรารู้กันนะครับก็คือรอยเหี่ยวย่นนะครับที่หางตานะครับแล้วก็หัวตาก็มีรอยเหี่ยวย่นได้รวมถึงรอบๆดวงตานะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเหี่ยวย่น ร่องลึกนะครับที่เราเห็นชัดที่บางคนเรียกว่าตีนกาอย่างเงี้ยนะครับหรือว่ารอยเหี่ยวย่นที่เป็นร่องตื้นนะครับก็จะเห็นเป็นขีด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 รอบดวงตานะครับดวงตาเนี่ยผิวพรรณไม่สดใสแม้กระทั่งสีนะครับสีไม่คล้ำเกินไป นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรจางเกินไปซีดเกินไปนะครับมีผลที่ทำให้ดูไม่ดีทั้งสองแบบเลยนะครับมิฉะนั้นเนี่ยพออ่าเราปรับสภาพรอบดวงตาแล้วเนี่ยเลือดฝามันจะขึ้นมาเลี้ยง รอบบริเวณดวงตามากขึ้นนะครับก็จะเกิดผิวพรรณเนี่ยที่อ่อนเยาว์ลงนะครับแล้วก็สดใสมากขึ้นริ้วรอยเนี่ยก็ลดลงนะครับสีผิวก็จะปรับให้มันเรียบเนียนนะครับแล้วก็สีผิวที่ไม่คล้ำเกินไปแล้วก็ไม่ซีดเกินไปนะครับผมอาการบวมแดงร้อนนะครับหรือว่าร่องลึกนะครับหรือว่าหมีแพนด้าเนี่ยมันก็จะเริ่มเริ่มจางหายไปนะครับถ้าเราใช้เป็นประจำเนี่ยมันจะไม่ใช่มีประโยชน์แค่บริเวณรอบดวงตานะครับมันก็จะมีประโยชน์กับลูกในตาด้วยนะครับคนที่ได้สัมผัสแล้วตอนนี้ก็มีกลุ่มใหญ่แล้วที่ได้ซื้อไปใช้หรือว่าได้ ตัวอย่างไปใช้นะครับก็จะรู้ว่าความแตกต่างระหว่าง แค่สิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับที่เราใช้ไอตัวแปะตานะครับ ตอนนี้ถ้าไปทดลองใช้ก็จะให้ลองมาร์กตาแค่ข้างเดียวนะครับจะรู้เลยว่าสองตาสองข้างเนี่ยความรู้สึกจะต่างกันหลังจากที่เปิดตาออกมาแล้วนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีมากมากที่สุดก็ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับผมส่วน การเขาเรียกว่า ความถี่เนี่ยก็ขึ้นกับความต้องการแล้วก็ความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับบางคนก็วันละหนึ่งครั้งนะครับเป็นเวลาสองอาทิตย์สามอาทิตย์สวัสดีครับผมเริ่มเข้ามากันแล้ววันนี้วันอาทิตย์ก็เข้าใจเนาะเพราะว่าเป็นวันครอบครัวนะครับแต่วันที่หนึ่งพอดีเรามีนัดกันนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่อันนี้สามารถไปย้อนดู ย้อนดูภายหลังได้นะครับแล้วก็ไปแชร์ได้ด้วยนะครับผม คราวนี้เนี่ย พอคนที่ปกติเนี่ยเขาก็จะให้มาร์กนะครับวันละหนึ่งครั้งเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับผมพอรู้สึกว่าทุกอย่างเข้าที่แล้วเนี่ยก็จะมาร์กกันทุกๆสามวันสี่วันนะครับผมถ้าคนที่มีปัญหาเยอะหน่อยก็อาจจะต้องมาร์กวันละหนึ่งครั้งยาวนานหน่อยก็คืออาจจะ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับผมพอเห็น การแตกต่างแล้วเนี่ยก็ลดลงมาได้นะครับบางคนก็ มาร์กทุกๆสองวันสามวันนะครับก็แล้วแต่กรณีของแต่ละบุคคลแล้วก็ความจำเป็นของแต่ละบุคคลนะครับซึ่งทางบริษัทไมล์ของเราเนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญให้คำเชี่ยวชาญแล้วนะครับให้การให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเซลล์ของเราทุกคนนะครับหรือว่าผู้ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเราทุกคนก็ เรียนรู้นะครับแล้วก็นำความรู้เนี่ยไปถ่ายทอดได้อย่างดีมากๆนะครับผม คราวนี้ ตัวอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวมาส นะครับมาร์คมาร์กหน้าละนะครับตอนนี้เราก็พูดกันแล้วว่าไอ้ตัวมาร์กหน้าเนี่ยมันมีตั้งแต่ ไอ้ตัว เซลล์เริ่มต้นของเบอร์รี่นะครับสามชนิดมีครีมบำรุงผิวนะครับมีแร่ธาตุมีสารที่ให้ความชุ่มชื่นนะครับแล้วก็มีสารสมุนไพรอีกมากมายนะครับที่รวมอยู่ในนี้ คอนเซปต์ก็คือคุณนะครับสามารถ เขาเรียกว่าเปลี่ยนคุณภาพนะครับประสิทธิภาพแล้วก็ ลุคของผิวก็คือไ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 อลุคของมันนะครับรูปลักษณ์ของผิวเนี่ยได้ภายในข้ามคืนเลยนะครับผมซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยอยู่ที่ว่า ตอนตอนนอนเนี่ยนะฮะ ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระยะเวลานอนเนี่ยเวลาพระจันทร์ตกพระอาทิตย์ตกดินพระจันทร์ขึ้นเนี่ยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการซ่อมแซมในแต่ละวันเนี่ยเกิดขึ้นระหว่างที่เรานอนนะครับแต่พอ เราตื่นเนี่ยระหว่างที่เราใช้ชีวิตในในในสภาวะของการตื่นอยู่นี่นะครับ ก็ซ่อมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับมิฉะนั้นเนี่ยถ้าเราให้อะไรบำรุงไปช่วงเวลาที่เราหลับเรานอนเนี่ยมันจะทำงานได้ดีกว่านำไปใช้ได้มากกว่านะครับในการซ่อมแซมแล้วก็บำรุงผิวบำรุงร่างกายด้วยซ้ำนะครับผมมิฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราทำพวกอย่างเงี้ยการบำรุงในตอนค่ำนะครับ มันก็จะได้มากกว่าแล้วก็เห็นผลได้ดีกว่านะครับมิฉะนั้นไอตัว Live On เนี่ย Live On Mask ก็คือไอมาที่ที่ทาก่อนนอนแล้วก็นอนไปเลยเนี่ยก็จะให้ผลประโยชน์ได้ดีกว่านะครับตอนเช้าก็จะเห็นชัดตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ถ้าใช้บ่อยๆนะครับหน้าก็จะเรียบเนียนขึ้น ผ่องขาวผ่องมากขึ้นนะครับสดใสมากขึ้นดูอ่อนเยาว์มากขึ้นนะครับผมอ่ายังไงก็แต่ตอนนี้เป็นสามผลิตภัณฑ์ที่บริษัทไมล์ของเราเอาออกมาสู่ตลาดนะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมายที่กำลังจะออกสู่ตลาดนะครับภายในปลายปีนี้และต้นปีหน้านะครับผมยังไงก็ติดตามกันอ่าวันนี้เรามาพูดต่อกันดีกว่านะครับเรามีเวลาประมาณสิบนาทีนะครับที่เราจะพูดต่อถึงเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า วิธีลดความอ้วนและการรักษารูปร่างให้อยู่ในสภาวะปกตินะครับผมสภาวะปกตินะคือเราสอนไปแล้วตั้งแต่ สองสาม สองสาม ครั้งที่แล้วนะครับว่าคำนวณยังไงว่า น้ำหนักของตัวเราเนี่ยมันปกติแล้วนะครับไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไป อ่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิด จำไม่ได้ก็ไปย้อนดูหน่อยนะครับเขาเรียกว่า บี เอ็ม ไอ หรือว่า ดัชนีมวลกายนะครับสามารถดัชนีมวลกายถ้าเราแค่พิมพ์เข้าไปใน Google เนี่ยเราก็สามารถ ค้นมันได้ละมันมันมีเยอะมากๆนะครับเพราะว่าเป็นดัชนีมวลกายสากลนะครับทั่วโลกนะครับที่เขาใช้ในการวัดว่าเอ้ยคุณเนี่ยน้ำหนักเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คืออยู่ประมาณพอดีนะครับถ้าค่อนข้างลงมาทางต่ำนิดนึงจากคำว่าไอ้ไอ้เส้นพอดีเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับถือว่าสุขภาพยังดีอยู่นะครับอ่ะคราวนี้เนี่ย วันนี้หัวข้อก็คือ กินโปรตีนนะครับเพื่อลดความอ้วนแล้วก็คุมน้ำหนักนะครับโปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกับร่างกายมากๆนะครับเราไม่สามารถ ไม่สามารถอยู่ได้หรือว่าซ่อมแซมตัวเองได้หรือว่าฟังก์ชันได้ในลักษณะของสุขภาพที่ดีนะครับถ้าเราขาดโปรตีนที่ดีหรือว่าเพียงพอนะครับโปรตีนที่ไม่ดีเนี่ยก็เยอะ นะครับโปรตีนที่ดีก็เยอะอยู่เหมือนกันที่เราเลือกเลือกรับประทานได้นะครับแหล่งแรกที่ ถ้าถ้าเบสจาก งานวิจัยเนี่ยนะครับโปรตีนสัตว์เนี่ยควรจะได้รับอย่างจำกัด นะครับโปรตีนสัตว์เนี่ยควรจะจำกัดอยู่ไม่เกินประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของโปรตีนทั้งหมดที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยไอ้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยควรจะทดแทนด้วยโปรตีนจากพืช นะครับ ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ยโปรตีนจากสัตว์ พูดง่ายๆเลยในหนึ่งวันเนี่ยควรจะไม่ไม่ควรจะกินโปรตีนจากสัตว์เกินหนึ่งฝ่ามือนะครับเอ่อก็คือเนี่ยหนึ่งฝ่ามือนี่นะครับก็ถือว่าเยอะมากนะอ่าแต่ว่าไอ้ตัวนี้เพียงพอไหมไม่เพียงพอนะครับโปรตีนที่เราควรจะได้เพิ่มเข้าไปคือโปรตีนจากพืชนะครับโปรตีนจากพืชเนี่ยได้มาจากอะไรบ้างจริงๆพืชทุกชนิดมีโปรตีนหมดเลยผลไม้ทุกชนิดพืชผักทุกชนิดนะครับแต่อาจจะมีโปรตีนที่ไม่สูงมากโปรตีนอ่าพวกผักที่มีโปรตีนสูงๆก็พวกผักที่เป็นผักหัว นะครับ ผักบรอกโคลีผักกาดพวกนี้จะมีโปรตีนสูงผัก เขาเรียกว่าผักขมพวกนี้ก็โปรตีนสูงนะครับหรือว่าผักที่อยู่ในตระกูลพวกนี้โปรตีนสูงอีกอันนึงที่เป็นโปรตีนจากจากพืชแล้วก็โปรตีนสูงมากๆที่เรารู้จักกันดีก็คือพวกถั่วต่างๆนะครับถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วลิสงถั่วอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะมีโปรตีนสูงคำแนะนำก็คืออ่าถ้าฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียก nuts นะ nuts กับ seeds นะ nuts เนี่ยก็จะเป็นพวกแอลมอนด์พิทาชิโอ อ่าพวกพวกอย่างเงี้ยพวกพวกธัญพืชก็จะอีกพวกหนึ่งนะครับถั่วกับธัญพืชพูดอย่างนี้ดีกว่านะอ่าเขาก็บอกว่าให้ลองกินถั่วที่ต่างๆกันเนี่ยสลับกันไปนะครับในแต่ละวัน นะครับเพื่อที่จะได้ความแตกต่างของสารอาหารให้มากที่สุด ธัญพืชก็เช่นกันนะครับถั่วเหลืองถั่วแดง อะไรนะลูกเดือย เม็ดเม็ดเกากี้นู่นนี่นั่นนะครับก็ให้กินสลับกันไปในแต่ละวันนะครับ ไม่ให้เหมือนกันเพื่อที่จะได้ความหลากหลายของโภชนาการด้วยนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่ง่ายๆเลยตอนนี้นะครับก็คือเขาใช้ผงโปรตีนทดแทนอาหารทดแทนมื้ออาหารนั่นเองนะครับก็ให้กิน ไอตัวเนี้ย ตอนนี้ที่เราดีไซน์ออกมานะครับไอมื้อโปรตีนทดแทนอาหารเนี่ยเราดีไซน์ให้แต่ละมื้อเนี่ย มี เขาเรียกว่าปริมาณโปรตีนจากจากพืชอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กรัมในหนึ่งมื้อนะครับผมแต่แคลอรี่เนี่ยต้องจำกัดให้ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับข้าวหนึ่งจานที่เรากินกันเนี่ยก็จะมีข้าวหนึ่งมื้อแล้วกันไม่ใช่หนึ่งจานหนึ่งมื้อเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับบางคนก็กินคลีนหน่อยก็จะอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย นะครับถึงเจ็ดร้อย แคลอรี่นะครับกิโลแคลอรี่ถ้าเราสามารถควบคุมตรงนี้ได้ให้มันเหลือแค่หนึ่งร้อยแคลอรี่นะครับแล้วเราไม่โหยไม่หิวรู้สึกอิ่มนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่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 อ่าเขาเรียกว่าไม่หนักท้องเกินไปย่อยง่ายย่อยง่ายก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆเพราะว่าพอเราเนี่ยอายุมากขึ้นอ่าเขาเรียกว่าความสามารถในการย่อยของเราเนี่ยมันน้อยลงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อายุมากขึ้นก็จะเป็นโรคท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยถ่ายขับถ่ายลำบากนะครับผม คราวนี้เนี่ยถ้าเราใช้โปรตีนจากพืชนะครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ของมันอันดับหนึ่งเลยคือเราไม่โหยง่ายไม่หิวง่ายหลังจากที่ได้มื้ออาหารนี้ไปนะครับอันที่สองเลยคือมีไฟเบอร์ติดมาด้วยไฟเบอร์ก็คือกากใยทำให้เราขับถ่ายได้ดีขึ้นนะครับอันที่สามก็คือเรื่องการย่อยยากนะครับท้องอืดท้องเฟ้อมันก็จะน้อยลงนะครับบางคนอาจจะแพ้ถั่วเราก็จะใช้โปรตีนจากพืชที่มีส่วนผสม มีเขาเรียกว่าอัตราส่วนการผสมนะครับของถั่วหลายๆชนิดที่มันมีการย่อยได้ง่ายขึ้น นะครับแล้วก็ไม่เกิดท้องอืดท้องเฟ้อแก๊สในกระเพาะอาหารพวกนี้นะครับอันที่สี่ก็คือไม่เสี่ยงกับโรคต่างๆถ้าเกิดตามงานวิจัยเนี่ยโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมีส่วนที่ทำให้ร่างกายเนี่ยเสื่อมถอยได้เร็วกว่าได้ง่ายกว่าได้มากกว่าคนที่รับประทานโปรตีนจากพืชเป็นหลักนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ คนที่กลัวเรื่องมะลงมะเร็งนะครับคนที่เขาบอกว่าถ้าใครเป็นมะเร็งหรือว่ากลัวการเป็นมะเร็งให้กินเนื้อสัตว์น้อยๆเพราะจริงๆเพราะว่างานวิจัยก็บอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์นี่แหละเป็นตัวเร่งเชื้อมะเร็งได้นะครับตัวนี้สามารถไปอ่านได้นะครับชื่อ The China Study นะครับอตอนนี้แปลเป็นภาษาไทยแล้วถ้าพิมพ์เข้าไป The China Study แล้วก็เขียนว่าหนังสือภาษาไทย มันก็จะขึ้นมาไปอ่านได้นะครับตัวนี้ก็หลายสิบปีแล้วเหมือนกันแต่ว่างานวิจัยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมอ่าคราวนี้เนี่ย บริษัท ไมล์ ของเราก็ดีไซน์ตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ดีไซน์ออกมาให้รับประทานง่ายแน่นอนอันดับหนึ่งนะครับ อาหารสุขภาพแต่ว่ารับประทานไม่ได้รสชาติไม่ดีคนก็จะไม่รับประทานก็จะไม่ได้ประโยชน์กันเราทำให้มันมีรส double chocolate เข้ามามีรสวานิลาเข้ามานะครับสามารถรับประทานง่ายฉีกซองผสมน้ำร้อนได้ผสมน้ำเย็นได้นะครับมี amino acid ถึงแปดชนิด amino acid ทั้งแปดชนิดเนี่ยจะซ่อมตั้งแต่ปลายเส้นผมจนถึงปลายเท้านะครับทุกส่วนของร่างกายมีประโยชน์จากการรับประทานตัวนี้หมดเลยนะครับด้วยกิโลแคลอรี่ที่มันต่ำคือต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบแคลอรี่เนี่ยจะทำให้เฮ้ยการดึงไขมันเก่าที่มันสะสมอยู่เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มี ไขมันที่มันสะสมอยู่ไขมันส่วนเกินเนี่ยก็จะดึงออกมาใช้นะครับผมแต่ว่าไอไอโปรตีนที่เราได้จากไอโปรตีนทดแทนมื้ออาหารเนี่ยมันก็จะไปสร้างกล้ามเนื้อของเราสร้างเซลล์ผิวของเราใต้ผิวของเรานะครับถ้าเรากินตัวนี้ไปตามงานวิจัยนะครับถ้ากินตัวนี้อย่างต่อเนื่องทุกๆวันเป็นเวลาหนึ่งปีหลังจากหนึ่งปีเนี่ยมาตรวจใหม่อายุของเซลล์อายุของผิวหนังอายุของผมอายุของกระดูกเนี่ยจะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ห้าถึงสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับผมอ่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของบริษัทไมล์ที่เรากำลังออกมานะครับเป็นโปรตีนทดแทนมื้ออาหารนะครับที่ เขาเรียกว่ามีประโยชน์มากๆในการลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักแล้วก็บำรุงร่างกายนะครับเหมือนกับที่บอกว่าตัวนี้มีทั้งกากใยที่สูงนะครับมีกรดไขมัน อิ่มตัวนะครับแล้วก็กรดไขมันไม่อิ่มตัวที่พอดีนะครับกรด amino acid นะครับที่เป็นรูปของโปรตีนแปดชนิดที่จำเป็นนะครับทำให้ร่างกายเนี่ย ได้รับการซ่อมแซมบำรุงรักษาได้อย่างเต็มที่นะครับทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นแล้วก็อ่อนเยาว์ นะครับผมอยู่เสมอ ครั้งหน้าเราจะมาคุยกันถึงเรื่องกากใยนะครับที่จะช่วยในการลดน้ำหนักและควบคุม รูปร่างให้อยู่ไอ้ควบคุมรูปร่างให้ให้สมส่วนอยู่เสมอนะครับเป็นเรื่องกากใยนะครับอย่างก็แต่วันนี้เราเดินทางกันมา หลายนาทีแล้วเหมือนกันนะครับผมก็ ยังไงก็แล้วแต่เรามีนัดกันครั้งหน้านะครับวันที่สิบห้าของเดือนพฤศจิกายนนะครับเวลาหกโมงเย็นเช่นเคยนะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ของบริษัทไมล์ถ้ามีคำถามอะไรนะครับก็ฝากกันมาได้นะครับผ่านบริษัทไมล์ของเรานะครับ Facebook ของเราที่ทุกคนดูไลฟ์ตรงนี้นะครับก็สามารถ เขาเรียกว่าสอบถามกันมาได้หรือฝากคำถามเข้ามาได้นะครับผมก็จะมาพยายามตอบในครั้งหน้านะครับก็จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์ของบริษัทไมล์นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการลดความอ้วนควบคุมน้ำหนักแล้วก็ควบคุมรูปร่างนะครับครั้งหน้าจะมาเกี่ยวกับเรื่องไฟเบอร์หรือกากใยในการควบคุมน้ำหนักนะครับและรักษาสุขภาพยังไงก็แล้วแต่วันนี้นะครับผมเรา ไปจากกันไปก่อนในวันนี้นะครับผมยังไงขอให้มีความสุขแล้วก็พักผ่อนกันในวันครอบครัวนะครับวันอาทิตย์วันนี้นะครับรับประทานอาหารอร่อยนะครับผมสวัสดีครับ